โลกไม่หยุดนิ่ง เราจึงต้องเรียนรู้ เรามาเรียนรู้ด้วยกันนะคะ ขอต้อนรับสู่ GirlOne Podcast ค่ะ หลายท่านน่าจะเคยได้ฟังคำสอน จากการเรียนหนังสือ จากพ่อแม่ จากเพื่อนฝูง หัวข้อวันนี้ที่จะมาชวนฟังชวนคิดกันก็คือคำสอน สู่แนวคิดการลงทุนนะคะ เราจะนำคำสอนหลายๆคำสอนที่น่าจะเคยได้ยินมาบ้าง แต่อาจจะไม่รู้ว่าเราสามารถนำคำสอนเหล่านั้น มาประยุกต์ใช้กับการลงทุนได้ด้วยนะคะ คำสอนที่เรารวบรวมมาในวันนี้ก็จะมีทั้งหมด 7 คำสอนด้วยกันนะคะ คำสอนแรก อย่าคุยกับคนแปลกหน้า คำสอนคำนี้เรามักได้ยินตอนที่เราเป็นเด็กนะคะ เขาจะบอกเสมอว่าอย่าคุยกับคนแปลกหน้านะ เพราะเราไม่รู้จักเขา ไม่รู้ว่าเขาเป็นคนแบบไหน เขาไว้ใจได้หรือเปล่า ยิ่งในวัยเด็ก เราอาจจะไม่รู้เท่าทันเจตนาของเขาก็เป็นได้ เราสามารถมาปรับกับการประยุกต์ของการลงทุนได้นะคะ การลงทุนในบริษัทที่เราไม่คุ้นเคย ที่เราไม่รู้จัก หรือไม่มีข้อมูลมากพอ นั่นก็ถือเป็นความเสี่ยงอย่างหนึ่งเลย และด้วยความที่เราไม่รู้ และเข้าไปลงทุนนั้น ก็มีหลายคนที่ต้องบาดเจ็บ ขาดทุนกันมานักต่อนักแล้ว ฉะนั้นก่อนจะตัดสินใจลงทุนอะไร ศึกษาข้อมูล ทำความเข้าใจกับมันให้ดีก่อน จำไว้นะคะ เงินเราหามายาก ก็อย่าให้เสียไปง่ายๆ คำสอนที่2นะคะ ข้ามถนนให้ดูซ้ายดูขวาก่อน จะออกไปเล่นที่ไหน อย่าไปเล่นใกล้รถ ถ้าจะข้ามถนน ก็ต้องดูซ้าย ดูขวาให้ดี เดี๋ยวรถจะชนเอานะคะ ซึ่งถ้าเรามาประยุกต์กับการลงทุนนั้น หลายครั้งเราอาจจะเจอหุ้นที่ดี หุ้นที่น่าสนใจ แต่ถ้าสภาพตลาดไม่เป็นใจ มีแต่ข่าวร้าย และมีความกังวลเต็มไปหมด ต่อให้หุ้นจะดีแค่ไหน ก็ขึ้นยากนะคะ นั่นเป็นเหตุผลก่อนที่คุณจะลงทุน ในไทมิ่งก็เป็นส่วนสำคัญเช่นกันนะคะ เวลาของการลงทุนเป็นสิ่งสำคัญค่ะ ฉะนั้นก่อนจะลงทุน อย่าลืมดูซ้าย ดูข่าวก่อนเข้าไปลงทุนนะคะ คำสอนที่ 3 อย่าขึ้นที่สูง อย่าไปเล่นปีนป่ายขึ้นที่สูงนะ ยิ่งสูงถ้าพลาดตกลงมา ยิ่งแรง คำสอนนี้ บอกให้เราเห็นถึงอันตรายของการเล่นที่สูง ถ้าเรามายุกกับการลงทุนก็คือ ในช่วงเวลาที่ราคาหุ้นปรับตัวขึ้นร้อนแรง แน่นอนนะคะว่าใครๆก็ย่อมรู้สึกดี รู้สึกมั่นใจ แต่ประเด็นสำคัญของการลงทุนก็คือ ถ้ากำไรของบริษัทมันเพิ่มขึ้น เช่นเดียวกับราคาหุ้นที่มันสูงขึ้น แบบนี้ไม่น่าเป็นห่วงนะคะ แต่ถ้าราคาขึ้น แต่กำไรไม่ขึ้น หรือว่ากำไรมันขึ้น น้อยกว่าราคาหุ้นที่ขึ้น แบบนี้ต้องระวังให้ดีนะคะ ที่แน่ๆก็มีตัวช่วยนะคะ PE ratio เป็นการหาราคาหุ้นหารกำไรต่อหุ้น ซึ่งตัวนี้จะเป็นตัวช่วยที่บอกว่าการซื้อหุ้นตัวนั้น เป็นการซื้อในการที่มันขึ้นสูงไปหรือเปล่า หมายความว่าถ้าค่า PE หรือ PE ratio ตัวนี้มันสูงสูง แสดงว่าหุ้นตัวนั้นเต็มไปด้วยความคาดหวังที่พร้อมจะสมหวังและผิดหวังได้ทุกเมื่อนะคะ คำสอนที่ 4 อย่าเล่นกับไฟ หรือไม่ก็อย่าเล่นกับของมีคม เคยได้ยินใช่ไหมคะ อย่าเล่นกับฟืนไฟ อย่าอยู่ใกล้ของมีคม ไม่ใช่แค่กับเด็กนะคะ แม้แต่ผู้ใหญ่เอง ไฟกับของมีคม ก็อาจทำอันตรายได้เช่นกันนะคะ ดังนั้นหากคุณมีโอกาสได้เจอหุ้นที่มีความร้อนแรง หุ้นที่มีเรื่องราว หุ้นที่มีสตอรี่ หุ้นที่มีข่าวลือ มันก็ดูน่าสนใจนะคะ แต่หากสิ่งที่ว่าเหล่านั้น มันยังไม่ได้เกิดขึ้น มันเป็นแค่ข่าว เป็นแค่เรื่องราว ก็คงไม่ต่างอะไรกับการเล่นกับไฟ ฉะนั้นพึงระวัง ระมัดระวังให้มากๆนะคะ เพราะการมีอยู่หลายครั้ง ที่เราได้เห็นราคาหุ้น มันปรับตัวขึ้น ปรับตัวลงอย่างรุนแรง สาเหตุสำคัญก็มาจากข่าวนั่นเองค่ะ คำสอนที่ 5 ฟังหูไว้หู เรามักจะขาดสติ ที่เกิดจากความโลภเกินความรู้ที่มี ซื้อหุ้นปั่น หุ้นเขาว่า หุ้นผีบอกอะไรประมาณนี้นะคะ หรือไม่ก็เกิดจากความกลัว เนื่องจากความไม่รู้จริงในหุ้นที่เราซื้อ หรือไม่ เกิดจากความคิดนึก หรือความฟุ้งซ่านที่เราฟังจากข่าว อาจจะเป็นข่าวจริง ข่าวลวง จากแหล่งต่างๆ หรือไม่ก็เกิดจากจิตใจที่มันหดหู่ท้อแท้จากการขาดทุนในการซื้อขายหุ้นทำให้เราขาดสติ และทำในสิ่งที่ไม่มีสติลงไปได้นะคะ ดังนั้นอย่าลืมคำสอนนี้นะคะ ฟังหูไว้หู คำสอนที่ 6 อดีตมีไว้ศึกษา แต่ไม่ได้มีไว้บอกว่าเราควรทำอะไรในปัจจุบันนะคะ หากทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนี้เหมือนกับในอดีต ถ้าเป็นแบบนี้ก็ดีนะคะ บรรณารักษ์ห้องสมุดของเราทุกคนเนี่ยน่าจะเป็นมหาเศรษฐีกันไปหมดเลยนะคะ เพราะวันๆเขาอยู่แต่ในห้องสมุด ได้อ่านหนังสือประวัติศาสตร์มากมาย ทำให้บรรณารักษ์ของเรา รู้เรื่องในอดีตมากๆ แต่เราก็รู้แล้วว่า ในปัจจุบันนั้นมันอาจจะไม่ได้เป็นแบบในอดีต การที่เรารู้ การที่เราเข้าใจอดีต ก็ถือเป็นเรื่องดี แต่เราก็ไม่ควรนำอดีตมาเป็นตัวตัดสินเหตุการณ์ปัจจุบัน เราควรทำความเข้าใจสถานการณ์ปัจจุบันอย่างที่มันเป็นด้วยนะคะ และคำสอนสุดท้าย ลิขิตฟ้าหรือจะสู้มานะตน การแสวงหามิใช่เพราะรอคอยนะคะ เพราะเชี่ยวชาญมิใช่เพราะโอกาสนะคะ เพราะสามารถมิใช่เพราะโชคช่วยนะคะ นั่นก็คือสิ่งสำคัญความรู้เราต้องศึกษาเอง เราอย่าไปเชื่อคนอื่นๆโดยไม่ใช้ปัญญาของเรามาวิเคราะห์ อาจจะเชื่อ marketing เชื่อบทวิเคราะห์ของบล.ต่างๆเชื่อผู้หวังดี เชื่อเพื่อน หรือเชื่อคนอื่นๆ เราต้องฟัง แล้วค่อยๆคิดพิจารณา ความฉลาดไม่ได้เกิดเอง แต่ความฉลาดจะค่อยๆมาจากการสะสม เราก็เรียกสิ่งนี้ว่าประสบการณ์ค่ะ พูดง่ายๆว่าความฉลาด เราไม่สามารถดาวน์โหลดเหมือนกับโปรแกรมคอมพิวเตอร์ได้นะคะ ความฉลาดจะอยู่กับเราไม่นาน มีอีกหลายเรื่อง ที่เราไม่รู้ วันนี้ฉลาด พรุ่งนี้เราอาจจะโง่ก็ได้นะคะ เพราะอย่างที่บอกโลกเราไม่เคยหยุดนิ่ง หมุนเวียนเปลี่ยนไปเรื่อยๆ มีเรื่องใหม่ๆ เกิดขึ้นอยู่บนโลกใบนี้ทุกวัน การเรียนรู้ การศึกษา มีให้เราต้องเรียนรู้ทุกวันนะคะ ความรู้ในวันนี้อาจจะไม่เพียงพอในวันพรุ่งนี้ และความรู้ในวันพรุ่งนี้ก็อาจจะไม่เพียงพอในวันถัดๆไปนะคะ สิ่งสำคัญไม่ว่าอย่างไรก็ตาม เราต้องเรียนรู้อยู่เสมอนะคะ นั่นก็คือ7คำสอนที่เอามาประยุกต์ใช้กับการลงทุนได้นะคะ แต่จริงๆแล้วถ้าเรามองลึกๆคำสอนเหล่านี้ เราสามารถมาประยุกต์กับการดำเนินชีวิตของเราได้ด้วยนะคะ ลองกลับมาคิดดูให้ดีๆ ว่าคำสอนทั้ง7สามารถนำไปใช้กับเรื่องอื่นๆ อะไรได้บ้าง นอกจากการลงทุน เราจะมาทบทวนให้ฟังอีกครั้งนะคะว่าคำสอนทั้งหมดที่เรามาพูดให้ฟังในวันนี้นำมาใช้ในชีวิตประจำวันได้ด้วยนะคะ มีดังต่อไปนี้นะคะ อย่าคุยกับคนแปลกหน้า ข้ามถนนให้ดูซ้ายดูขวาก่อน อย่าขึ้นที่สูง อย่าเล่นกับไฟหรือของมีคม ฟังหูไว้หู อดีตมีไว้ศึกษา แต่ไม่ได้มีไว้บอกอะไรของปัจจุบันนะคะ ลิขิตฟ้าหรือจะสู้มานะตน นั่นก็คือเรื่องราวที่มาฝากกันในวันนี้นะคะ แล้วพบกันใหม่พรุ่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ